เฮ้ยนัททิว คลิปนี้ที่นัททิวบอกว่าถ้าเกิดมีคนกดใจถึง 10,000 ทิวจะโกนผม
แต่มันไม่ถึงจัดเลยปะ
จัดเลยแม่
เราก็ให้นัททิวขึ้นเขียงกันเลยค่ะ จากนั้นก็เอาผ้าคลุมมาคลุมให้นัททิวเลย เอาจั๊กจี้อีกแล้ว แล้วเราก็ไม่รอช้า ไถหัวให้นัททิวเลย มันจะเป็นทรงให้ไหมเนี่ย ไอเราก็ทำไม่เป็นซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ถูถูไถไถไปเลยแล้วกัน ไถไถไปไปมามา เอาได้ครึ่งหัว เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ต่อไปทีนี้เราก็ให้พี่แมนจัดการต่อเลยค่ะ เพราะว่าเราไถไปทีไรนัททิวก็บอกว่าเจ็บทุกที กลัวจะเข้าเนื้อขอบายดีกว่า วิธีการโกนผมแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ พี่แมนบอกว่าก็ไถไถไปจนกว่ามันจะหายลาย และวิธีการที่ไม่ให้กินเนื้อ เราก็ค่อยๆไถไปแบบนี้นะคะ อย่าไปกดแรง แต่พี่หนูนาคงทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามือหนัก ตอนนี้ก็เกือบหมดหัวแล้วนะคะทุกคน พี่แมนก็รีบจัดการไถไถไถเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าถ้านัททิวโกนผมออกหมดแล้วนัททิวจะหน้าตาเป็นยังไงคะ ลองจินตนาการไว้ก่อนเลย และแล้วและแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ไถจนเกลี้ยงเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยค่ะ โกนจนเกลี้ยงหัวเลย อุ๊ย ว่าแต่เหลือคิ้วค่ะทุกคนที่ยังไม่ได้โกนนัททิวโกนไหม
โกนเลย
ใครอยากเห็นนัททิวโกนคิ้วคอมเมนต์มาเลย เราก็จะจัดการโกนคิ้วให้นัททิวออกหมดเลยค่ะทุกคน เอานัททิวเป็นไรสงสัยคันหัวโล้น ทุกคนคิดว่ามีความคล้ายอีคิวซังบ้างไหมคะ